ลองพิมพ์ชื่อเราบันทึกดูพี่เผื่อไอ้หนึ่งพันบาท
พี่ลองพิมพ์แล้วเว้ย เพิ่มขึ้นอากาศเข้าสู่บ้า บันทึกเนี่ยเห็นปะมันบันทึกไม่ได้เว้ย งงอ่ะ ไม่ได้เว้ยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ ตัวคุณน่าจะบังแน่เลยอ่ะไปเถอะ เนี่ยปล้นแม่งอย่างเงี้ยแหละไปเว้ยเราเป็นไอ้ที่เราใจเรามันเป็นตำรวจเว้ยไม่เป็นไรหรอก จับแม่งเลยนะข้างหน้าเอาปะ
จัดเลยพี่
จับแม่งเลย ยกมือขึ้นนะครับ
ผมสารวัตรแจ๊ะนะ
ยกมือขึ้นนะ ใครที่อยู่ในร้านเสื้อผ้ายกมือขึ้นนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวมันจะผีผามเลย ยกมือขึ้นนะครับค่อยๆออกมานะครับ ผมมาจับกลุ่มนะครับพวกคุณขี่รถ อ๋อ
ไอ้คนกลัว
ไอสัตว์ ออกมานะครับค่อยๆออกมานะ ไอ้เหี้ยข้างในมีสารด้วย ค่อยๆออกมานะช้านะ นี่ครับพวกสารด้วยวะ ไอ้โจ๊กไปขี่กันนู้นไอ้โจ๊กไปขี่กันนู้น ไอ้โจ๊กขี่กันนู้นไปไปไอ้โจ๊กไปไอ้โจ๊กไป สวยสวย โจ๊ก ไปดิเหี้ยเราเลย ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊กเจนโจ๊ก ไอ้เอาเอาของกลางมาทิ้งไว้ตรงนี้เฉยๆนี่อะไรคันนี่อะไรสัตว์ แอบแล้วแอบแล้วโอเค ไอ้โจ๊กกูอยู่ในโจ๊ก ไอ้เหี้ยลง ลงไม่ได้ ไอ้โจ๊กกูลงไม่ได้วะ
มันต้อง
แม่งล็อกก็ดีต้องชนให้พัง
เดี๋ยว ผมชนเองพี่
ได้ได้ได้ชนพี่เลย โจ๊กพี่ว่าเดี๋ยวพี่ชนเองดีกว่า ผมว่าชนเองมันน่าจะเร็วกว่า ได้ได้การทางละโอเค อ่าไปเว้ย ไปโจ๊กไปพี่ขับฮะ <coughs> stream กลางคืนด้วยเหรอคะใช่ครับ แล้วกลับไปหามันด้วยแล้วบอกว่ามีอะไรให้ทางตำรวจช่วยหรือเปล่าคะเดี๋ยวปะ ไอ้มันตอบมาไอ้สัตว์มึงขโมยกูไปตำรวจ <laughs> ไอ้เหี้ยรั่วเลยอะ ร้านไหนวะน้องพี่ลืมอ่ะทางนี้ปะ
ข้างบนนะพี่ ร้านนี้
มีอะไรให้ทางตำรวจช่วยไหมครับ
ได้ใช่ไหมครับพี่
มีอะไรให้ทางตำรวจช่วยช่วยไหมครับ
ดีครับพี่จ๊อดครับพี่
โอ้รอเมียกูด้วย อ้าวเฮ้ย
อะไรพี่
รอเมียผมด้วยดิ
ไหนอะ
รอเมียผมด้วย
เมียมึงอะโดนผู้กองข้างๆผมเล่นแน่ไอ้โจ๊ก สะบัดลิ้นโชว์ ไอ้โจ๊กสะบัดลิ้น เบอร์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  อีโดไปป่ะมาขึ้นมา ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าผัวผัวอยู่ข้างล่าง ไม่รู้ว่าผัวอยู่ข้างล่าง
ผู้หญิงอยากไปไหนครับ
ผมผู้หญิง
ค่ะ
อยากอยากอยากไปไหนหรือเปล่าครับ
เออหนูโดนขโมยรถอะค่ะ
สารวัตร JodzT
อ๋อโดนขโมยรถเหรอ
ใช่ค่ะคุณตำรวจอันนี้จะแจ้งความเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยว ได้ได้ได้แจ้งความได้เลยครับเดี๋ยวตำรวจทำดำเนินคดีให้ใครครับใครเป็นรูปลักษณ์สันฐานเป็นไงครับ
หนูไม่หนูไม่เห็นนะคะหนูอยู่ในร้าน
<laughs> ก็กูเนี่ยไอ้สัตว์เป็นจอมโจรไอ้เว้ยเลย
แต่แต่เสียงคุ้นๆนะคะคนขับรถ
ใครนะครับ
เสียงคนขับรถนี่คุ้นๆนะคะ
ผมเพิ่งมาเลยครับเนี่ย พอดีผมลาดตระเวนอยู่แถวนี้ครับกับน้องน้องผมครับ ผมอ่าน้องผมเป็นจ่าส่วนผมเป็น
เอ่อแล้วไปไหนคะเนี่ยอันนี้พาไปไหนคะเนี่ย
ไปไปทำคดีข้างบนนะครับข้างบนสอนอข้างบน สอนอนี้เขามีเคสอาร์
อ๋อ
story อุ้มอุ้มกันอยู่ครับใช่ก็เลยไม่สามารถทำได้ครับคุณผู้หญิง อ่าการเป็นตำรวจก็ต้องแบบอันนิดนึงนิดนึง อันนี้มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
เออมากับแฟนนะคะ
อ้าวแฟนหายไปไหนครับเนี่ยเห็นนั่งมาคนเดียว
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะน่าจะโดนอุ้มไปแล้วมั้งคะ
อ้าวเฮียมันไม่เห็นแฟนขึ้นรถเหรอวะไอสัตว์บอดปะเนี่ยลูกตา มีเชิง <coughs> จริงไอไอพวกนี้มีเชิง แต่ทางตำรวจจะทำเขาเรียกว่า ทำหน้าที่ให้นะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะว่าแบบว่าจะโดนรถขโมยอะไรเงี้ยเดี๋ยวทางตำรวจจะหารถมาคืนให้ครับ โดยไวที่สุดโอเคไหม
โอเคค่ะ
วหนึ่งวหนึ่งวหนึ่งมีคนโดนขโมยรถ
มานานยังพวก
วหนึ่งวหนึ่งมีคนขโมยรถ แถว ร้านตรงร้านเสื้อผ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแจ้งลูกน้องให้
ใช่ค่ะใช่
แถวร้านเสื้อผ้า
เฮ้ยผู้หญิงมีเงิน
ทางบน อะไรนะ
คุณคุณผู้หญิงมีเงินไหมครับสักนิด
เออหนูมีอยู
ตำรว่จเหี้ยของเงิน
สามหมื่นค่ะ
ผมขอ
อะไรนะคะคุณตำรวจ
ผมขอสักหมื่นได้ไหมครับ
เออคุณตำรวจเอาไปทำอะไรคะอันนี้มันค่าทำคดีเหรอคะ
อ๋อไม่ครับเป็น
ผู้เล่นโปรดทราบ
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นค่าทำคดี
รถของท่านกำลังจะถูกลบ
อ่ะอ่ะได้ค่ะได้
กรุณาขึ้นรถของท่าน
ปกติคิดคดีแล้วประมาณหมื่นสองครับ อันนี้จริงจังเลย
อ้าวหนูให้ไปหมื่นหนึ่งแล้ว
ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวตำรวจจะทำคดีให้ครับ
ค่ะ
อันนี้แปลกๆนะครับเนี่ยอันนี้คือคือใครครับใช่ใช่แฟนคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่น่าใช่นะคะ
ไม่ถ้าไม่ใช่ตำรวจขออนุญาตเปิดไฟเลนนะ สกัดจับรถ ลัมโบกินี่อเวนทาดอร์ข้างหลังด้วยทะเบียนแปดสองสี่หนึ่งศูนย์ ไล่ล่าตำรวจไล่ล่าตำรวจทางเรียบ อันนี้กำลังเบี่ยงมาทางชัน ดูท่าทางเขาน่าจะมุ่งหน้ามาหาตำรวจเตรียมตัวเตรียมตัวไอ้โจ๊กเตรียมยิง ดูเหมือนจะมีคนไล่ล่าเราแล้ว ยิงเหี้ยไอ้สัตว์ปืนเหี้ยมันมีแต่นิ้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้ คนร้ายมุ่งหน้ามาทางตัดไม้เราต้องรีบเบี่ยงขึ้นเขาให้ไวที่สุด โจ๊กซาแล้วเปลี่ยน โจ๊ก โจ๊กฮัลโหล ตอนนี้เหมือนสัญญาณจะขาดหาย โหลโจ๊กมันอยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
<laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้ดูเหมือนว่าเขาน่าจะมาผิดทางหรือเปล่านะ โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยทำไมรถมันมันช้าจังอะอ๋อ ผิดทางผิดทางอุ้ยอะไรครับเนี่ย ขออนุญาตตามเออ
เอาเมียกูคืนมา
เอาอ๋อนี่เมียมึงอยู่ในนี้เหรอขอโทษขอโทษ
เอ้า
อันนี้คุณเป็นเมียมันด้วยครับเนี่ย
เออเป็นแฟนค่ะเป็นแฟน
อ๋อทางเจ้าที่ขออภัยนะ
เขาน่าจะโมโหอะค่ะ
ยังไม่เป็นไรนะให้มันโมโหตามไปก่อนไอ้ไอ้คนนี้เดี๋ยวตามตำรวจจะ เพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับขอพาขึ้นเขาโดยไวที่สุด ใน story ทางป่าราบนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ปลอดภัยทางเสี่ยโจ๊กจะดูแลคุณอย่างดีครับ
ผู้เล่นโปรดทราบ รถของท่านกำลังจะถูก
มีใครพูดไว้เฮียเงียบดิ
กรุณาขึ้นรถของท่าน
อุ้ยขอโทษครับอ่าทาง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 ตำรวจกำลังเอาเอาเอาตัวคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลครับ
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไอ้สัตว์ไปไกลตีดิเฮีย เออคุณโจ๊กต้องทำอะไรสักอย่างนะคนนี้
มีแต่นิ้วอะพี่ทำอะไรได้
จับเมียมาแหกปากดิจับเมียมาแหกปาก
ฮะ
เหมือนเราจะพัง
ไม่กลัวโจ๊กไม่กลัว ปิดปิดปิดไฟแดงวิ่ง เงียบๆนะคุณผู้หญิงเงียบๆนะผมจะ เงียบๆนะเงียบๆอย่าพูดใช่ไหม มึงดูมึงดูมึงดูช็อตนี้มึงดูช็อตนี้
จะลงคลิปแอปแดงไหมครับ
ดูช็อตนี้ดูดูช็อตนี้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  ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้อ่า ทำไมกูไม่เลี้ยวอ่า เงียบๆนะห้ามบอกผัวเข้าใจไหม
ค่ะ
อย่าเห็นกูไม่เอานะคะไม่เอานะคะเบบี
อะไรครับ
อย่าเห็นกูได้ไหมไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ไหนบอกให้ไปเก็บรถไง สมน้ำหน้า
ขอโทษครับพี่
เนียนแน่เนียนแน่
โอ้กูตายเลยกูตายได้ไงอ่ะ
เนียนแน่
ไอ้จอกไอ้จอกมากูก่อน
เอ้า
สารวัตร
ยกแก๊งอ่ะเอ้า
สารวัตรตาย
มึงจะยอมไม่ยอม
สารวัตรตาย
มึงบอกมาว่ามึงเอาไอ้เหี้ยดิวดีล็อกรถดิ
ไม่พูดไม่พูด
เหี้ย
นะ
ตำรวจนะเว้ย
แม่งสุดยอด
ไอ้สัตว์
เจฟ
แม่งฆ่าหลุดในลำคอไอ้เหี้ย
คิดอะไรไปไหน
แล้วแล้วเขาตายเขาตาย
นี่ไงเมียมันเป็นห่วงพวกกู
ขอพูดมาขอพูดมา
แต่เขาตายเขาจะพูดได้ยังไงเขาตาย
เมียมันเป็นห่วงพวกกูเว้ย
สารภาพมาว่าเองเอาเบลเลอร์เข้าไปไว้ไหน
ช่วยชีวิตเขาก่อน
ไอ้เจฟล็อกรถยังเจฟล็อกรถก่อน
บอกรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นรั่วไอ้สัตว์โจรเหี้ยหลุดขำไอ้สัตว์มึงเล่นให้สมโลยดิ เออ
กูเต้นให้กำลังใจ
ลุกมาแล้วคุกเข่า เข่า อ่า
ทำมือไปรูปตัวอะไรคุกเข่าอะ
ย่อก็ได้ย่อ
เหี้ย
เองแอบอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจใช่ไหม
ผมเป็นช่าง
ผมเป็นสายสืบครับ
ยักยอกเมียมันจ๊อด
ใช่ไหม
สัตว์ไม่ใช่เงินผมเป็นสายสืบ
ในสายลับผมมาทำคดีเนี่ย
อย่าทำผมเลยครับ
ทำคดีอะไร
ผมมาลาดตระเวนภาคพื้นดินครับ
อืม
อ๋อจะพิมพ์เอาเหลือง
หน่วยไหนส่งมา
ผมลาดตระเวนผิดครับเผื่อไปลาดตระเวนเมียคุณขอโทษครับ
ผมอยู่หน่วยอินซีครับ
อินสีเหี้ยเลยสัตว์อ๋อ
สีอะไรสีอะไร
ขนข้างหลังนี่คือนั่นน่ะสีเขียวนะครับ
ไม่ใช่สีเหือครับ
คุณนครบาลถอดถอดหน้ากากออกได้ไหม
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
รั่วเลยไอ้สัตว์
ใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ถอดถอดหน้ากากออกหน่อยค่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
อืม
อ๋อไม่ได้ใส่เนาะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวอะ
อ่ะเดี๋ยวผมสมยศให้ครับ น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ได้ครับ ทางตามตามตำรวจขออภัยด้วยครับ
ไอ้เจฟปลดล็อกรถ
อืมแล้ว
ปลดล็อกรถ
อ่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ครับเป็นตำรวจตรวจเช็คสภาพรถให้ครับ
อ๋อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตำรวจไม่ใช่ช่างเหรอครับ
แต่รถนี่ช่างนะครับเนี่ย
ยืมมาครับ มาประกอบอาชีพ
ผมซ่อมให้ครับ
นี่ครับเจ้าที่ตำรวจซ่อมมาครับ
อ๋อโอเคโอเคครับโอเค
ครับ
อ่ะไม่มีใครได้ไปหรอกก็อยู่ตรงนี้แล้วเอา
ต้องขึ้นต้องขึ้นรถด้วยไหมเวลาซ่อมอะครับ
เฮ้ยตำรวจซ่อม
ผมต้องขึ้นรถเช็ค
ไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับไม่ต้องขึ้นก็ได้ครับมันมันมันเต็ม
อ๋อไม่ต้องขึ้นมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืม
รถมันเต็มร้อย
ขอ มีชานมไหมขอตัวชานมหน่อย
เหมือน เหมือนข้างในจะเสียหาย
ได้ได้
โตครับ
นะ ขอเข้าไปดูด้วย
หมวดด็อกครับอ่าตอนนี้ทางผมกำลัง เจรจากับอ่าทาง ไอ้เหี้ยแล้วมึงคุยกับใครไอ้ตัด